สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับพามเป็นเด็กผีประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีฟุตบอลมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน สาม คู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกานะ ประกอบด้วยฟูมิเนเซ่พบดอร์ทมุนด์นะครับลิเวอร์เพลพบอุเรวะเรดไดมอนด์แล้วก็มอนเทเรพบกับอินเตอร์มิลาน ซึ่งก่อนจะไปฟังวิเคราะห์ทั้ง สาม คู่ ผมฝากครอบครัว TheChampioans community ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดในขณะนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ ไลน์ แอด แอท จี เจ็ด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  ตามที่เห็นหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ โอเค เราเริ่มกันที่กลุ่ม F นะครับฟูมิเนเซ่พบดอร์ทมุนด์คู่นี้แข่งกัน ห้าทุ่มนะฟูมิเนเซ่จากบราซิลนะครับพบกับดอร์ทมุนด์จากเยอรมันนะ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ฉะนั้นเราอ้างอิงจากฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดนะ นี่เป็นเกมแรกในกลุ่ม F นะครับ เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างยังไม่มีแต้มนะ ห้า นัดล่าสุดของฟูมิเนเซ่เนี่ยฟอร์มดีใช้ได้เลยนะครับ เพราะเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และเป็นการชนะ สี่ นัดรวด ส่วนดอร์ทมุนด์ครับฟอร์มดีมากๆเช่นกันครับ ห้า นัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยชนะรวดเช่นกัน และที่น่าสังเกตอีกคู่อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคู่นี้คือต่างฝ่ายต่างยิงประตูเก่งทั้งคู่นะ ถ้าเราดูฟูมิเนเซ่ครับ สี่ นัดล่าสุดที่พวกเขาชนะรวดเนี่ยไม่มีนัดไหนที่พวกเขายิงได้น้อยกว่า สอง ประตู ส่วนดอร์ทมุนด์ครับ ห้า นัดล่าสุดที่พวกเขาชนะรวดก็ไม่มีนัดไหนเลยที่พวกเขายิงน้อยกว่า สาม ประตู ฉะนั้นคู่นี้เดือดครับ ผมมองว่าต่างฝ่ายต่างมีทีเด็ดในเกมรุกนะ ฉะนั้นถ้าให้มองนะครับทีมใดทีมหนึ่งผมมองว่าฟูมิเนเซ่ยังแพ้ก็ไม่น่าเกิน หนึ่ง ประตูนะ เผลอๆดีพอที่จะยันเสมอได้ด้วยซ้ำนะครับ หรือถ้าจะให้ ถ้าจะให้ชัวร์นะผมมองว่าคู่นี้น่าจะมีอย่างน้อย สาม ประตูนะครับ ต่างฝ่ายต่างมีทีเด็ดในเกมรุกทั้งคู่ครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้มองฟูมิเนเซ่หรือสกอร์สูงครับ ต่อด้วยคู่ที่ สอง ครับ กลุ่ม E นะลิเวอร์เพลทพบกับอุเรวะเรดไดมอนด์นะครับลิเวอร์เพลทจากอาร์เจนตินาแล้วก็อุเรวะจากญี่ปุ่นนะ คู่นี้เตะกันตีสองนะครับ และคู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันเช่นกันนะครับ ห้า นัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับลิเวอร์เพลทเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง และเป็นการไม่ชนะมาใน สอง นัดล่าสุดนะ ส่วนอุเรวะครับ ห้า นัดล่าสุดชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ครับถ้าเราดูจากฟอร์มหลังเนี่ยดูเหมือนอุเรวะก็ไม่ได้แย่กว่าลิเวอร์เพลทนะ จริงๆลิเวอร์เพลทเนี่ยชนะได้มากกว่านะครับ ชนะถึงสามเกมแต่ สอง นัดล่าสุดเขาชนะใครไม่ได้เลยนะครับ พูดง่ายๆคือแล้วไม่ชนะในบ้านตัวเองด้วยนะ ฉะนั้นเนี่ยความมั่นใจอาจจะไม่มีแต่ผมเชื่อว่ามาตรฐานเนี่ยลิเวอร์เพลทดีกว่านะครับ ฟุตบอลจากอาร์เจนตินาเนี่ยลิเวอร์ มาตรฐานสูงกว่าฟุตบอลจากญี่ปุ่น แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้ลิเวอร์เพลทน่าจะดีพอที่จะเฉือนได้อย่างน้อยหนึ่งประตู ฉะนั้นคู่นี้มองไปทางลิเวอร์เพลทครับ และคู่สุดท้ายครับมอนเทเรพบกับอินเตอร์มิลานนะครับ คู่นี้เตะกัน แปดโมงเช้านะ มอนเทเรจากเม็กซิโกนะครับ ส่วนอินเตอร์มิลานจาก อิตาลีนะ คู่นี้ไม่เคยเจอกันเช่นกันนะครับ ห้า นัดล่าสุดของมอนเทเรเนี่ย พวกเขาชนะได้ สาม แล้วก็แพ้ สอง และเป็นการแพ้ในเกมล่าสุดนะ ส่วนอินเตอร์มิลานครับ เขาแพ้ในเกมล่าสุดที่เรารู้ๆกันก็คือแพ้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศแบบหมดรูปเลยนะครับ ห้าศูนย์ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครนะเสมอ หนึ่ง นัดแล้วก็ชนะไป สาม นัดนะครับมาตรฐานฟุตบอลห่างกันเยอะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้อินเตอร์ อย่างน้อยชนะได้นะครับคือไปลุ้นลูกที่สองดีกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามาตรฐานที่ห่างกันขนาดนี้อินเตอร์ไม่น่าพลาดครับน่าจะเก็บสามแต้มแรกในนัดแรกได้ฉะนั้นคู่นี้มองที่อินเตอร์มิลานครับสรุปสามคู่วันนี้ครับฟูมิเนเซ่ดอร์ทมุนด์มองไปทางฟูมิเนเซ่หรือสกอร์สูงครับลิเวอร์เพลอูเรวะมองไปที่ลิเวอร์เพลแล้วก็มอนเทเรอินเตอร์มิลานมองไปที่อินเตอร์มิลานครับอ่ะสุดท้ายผมฝาก TheChampioans ไว้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะ